การเจริญสติ การทำความรู้สึกตัว มันทำได้ทั้ง ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ โดยการปฏิบัติตามรูปแบบ การปฏิบัติในชีวิตประจำวันนี่พุทธเจ้าก็ตัดเอาไว้นะ โดยทำความรู้สึกตัวเวลา เดินไปข้างหน้าถอยไปข้างหลัง มองไปข้างหน้าเหลียวซ้ายแลขวา คู่เหยียดอวัยวะ ไม่ว่าจะเป็น แขนหรือขา เวลา ครองจีวร สะพายบาตรผ้าสังฆตินะหรือถ้าเป็นฆราวาสก็แต่งเนื้อแต่งตัว ใส่เสื้อใส่กางเกงนุ่งผ้าถุง ทำความรู้สึกตัวเวลากินดื่มเคี้ยวลิ้ม แม้กระทั่งอุจจาระปัสสาวะก็ ก็ควรทำความรู้สึกตัวไปด้วย รวมทั้งเวลายืนเดินนั่งหลับ หรือว่านิ่งหรือว่าคุย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะว่าเนี่ยการปฏิบัติทำความรู้สึกตัว มันทำได้นะ ตลอดทั้งวันกับอิริยาบถต่างๆซึ่งมีมากมายนะ นอกเหนือจากที่ได้พูดมาข้างต้น ส่วนการปฏิบัติในรูปแบบนี้ก็ ก็สำคัญนะอย่าทิ้ง ไม่ว่าเดินจงกรมสร้างจังหวะ ก็ควรทำให้ มีความต่อเนื่องทำเป็นประจำ โดยเพราะเรามาอยู่วัดเนี่ยนะ เราก็มีโอกาสที่จะปฏิบัติในรูปแบบ ค่อนข้างมาก ไม่เหมือนเวลาเราอยู่บ้านนะต้องมีงานมีการ มีสิ่งที่จะดึง เวลาและความสนใจออกไปจากการปฏิบัติ แต่ที่นี่เนี่ย นอกจากการปฏิบัติกับงานกับการ เราก็มีเวลา เหลือมากพอสำหรับการปฏิบัติในรูปแบบ ใหม่ๆเนี่ยมันก็ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่า มันจะมีสิ่งรบกวนเยอะ เช่นความง่วง ความฟุ้งซ่าน รวมทั้งความเครียด เพราะว่า ยังวางใจไม่ถูก เดี๋ยวก็เผลอเดี๋ยวก็เพ่ง เดี๋ยวก็ไหลไปตามความคิด เดี๋ยวก็ไปกดข่มมัน ยังไม่ต้องพูดถึงว่าเนี่ยมัน เป็นการกระทำที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคย แล้วก็มันก็ไม่ค่อย นะ ถูกใจกิเลสเสียด้วย กิเลสก็ต้องการแสวงหาสิ่งเพลิดเพลิน ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย หรือทางใจ ต้องการเสพรับอารมณ์ใหม่ๆ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็มีมากมาย โดยเฉพาะทางโทรศัพท์มือถือ แต่ว่าเมื่อเราปฏิบัติในรูปแบบนี้ก็คือการที่เรามาทำอะไรซ้ำๆ เดินจงกรมสร้างจังหวะ มันเป็นเรื่องยากเสมอนะสำหรับการ เริ่มทำอะไรใหม่ๆ แม้กระทั่งการตื่นนอนจะอยากจะตื่นให้มันเช้าขึ้น เคยตื่นหกโมงมาตื่นตีสี่หรือตีสามเนี่ย มันก็ยากเสมอ สำหรับทุกคน เช่นเดียวกันการออกกำลังกายเนี่ย ใหม่ๆ มันก็ต้องเคี่ยวเข็นตัวเอง ให้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายมาเดินก็ตามวิ่งก็ตาม แต่ว่า ร่างกายจิตใจของเรามันปรับตัวได้เร็วนะ พอเราทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำซ้ำๆเนี่ย แรงเสียดทานแรงต้านก็จะน้อยลง แล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องง่าย ตอนหลังมันจะกลายเป็นเรื่องที่ ไม่ทำไม่ได้นะ คือมันเริ่มกลายเป็นนิสัยใหม่ เมื่อแต่ก่อนเนี่ยตอนเด็กๆนะ เราก็ไม่ค่อยอยากถูฟันอาบน้ำหรอก พ่อแม่ก็ต้องเคี่ยวเข็นให้เราถูฟันอาบน้ำ แต่พอมันกลายเป็นนิสัยแล้วเนี่ยวันไหนไม่ได้อาบน้ำนี่จะรู้สึกขาดอะไรไปบางอย่าง วันไหนไม่ได้ถูฟันก็รู้สึกว่า นอนไม่ค่อยหลับ การปฏิบัติก็เหมือนกันนะพอเรา ทำในรูปแบบ สม่ำเสมอเป็นประจำในเวลาไม่นานมันก็จะเริ่มนะกลายเป็นนิสัยใหม่ ที่เราอยากจะทำทุกวันอยากจะทำเรื่อยๆจนกระทั่งบางทีมีใครมา มารบกวนนะ เช่นมาหามาพูดมาคุย เราจะรู้สึกรำคาญขึ้นมาเลย หรือรู้สึกหงุดหงิดนะ ที่เขามารบกวนการปฏิบัติหรือมาขัดขวางการปฏิบัติ อันนั้นก็ไม่ถูกนะเพราะว่าการที่เรามีสติรู้ทันความหงุดหงิด ความรำคาญนี่ก็เป็น ก็เป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่ง เมื่อมีคนมาพูดมาคุยแล้วก็ทำหน้าที่ คุยอย่างมีสติก็เป็นการปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าต้องปฏิบัติด้วยการเดินจงกรมสร้างจังหวะเท่านั้น นี่พอเริ่มเข้าที่เข้าทางเนี่ยความง่วงก็จะหายไป ไม่ค่อยมารบกวนเท่าไหร่ความฟุ้งซ่านก็ค่อยๆลดน้อยลง จิตก็ค่อยๆค่อยๆเริ่มเข้าที่เข้าทาง แต่มันก็อาจจะมีอะไร ใหม่ๆเกิดขึ้นนะ กับจิตใจของเรา เช่นบางคนเนี่ยจะพบว่าเนี่ยพอใจมันเริ่มสงบแล้วเนี่ย มันจะหวนคิดไปถึงเรื่อง เก่าๆในอดีต ไม่ใช่เรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งไม่ใช่เรื่องที่ เอ่อ เป็นเรื่องไม่ดีนะ แต่มันหมายถึงเป็นความทรงจำในอดีต บางทีมันนึกย้อนถอยหลังไปถึงสมัยที่ยังเป็น เด็กอายุ สองสาม ขวบ เหตุการณ์บางอย่างที่เราไม่คิดว่าจำได้เนี่ยมันก็ผุดขึ้นมา หลายคนจะมีประสบการณ์แบบนี้นะ คล้ายๆว่าจิตเนี่ยมันสำรอก ความทรงจำเก่าๆที่เราไม่คิดว่ามันจะยังจำได้อยู่ใน อยู่ในหัวหรืออยู่ในใจ มันแสดงเห็นว่าจิตของเรานี่มันจำสารพัดเลยนะทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต มันก็จดจำเอาไว้ ทาง มันมีศัพท์หนึ่งนะคือคำว่าอาลัยวิญญาณ อะไรแปลว่าที่ที่เก็บเช่นวิทยาลัยเนี่ยก็เป็นที่เก็บความรู้ อาลัยวิญญาณก็เป็นที่เก็บสะสมประสบการณ์ต่างๆตั้งแต่เรา คลอดมาเลยก็ได้หรือตั้งแต่อยู่ในท้อง นั้นพอ จิตเนี่ยมันไม่มีอะไรไม่มีอารมณ์ใหม่ๆมาเสพ ธรรมชาติของจิตเนี่ยมันก็ต้องการเสพอารมณ์นะเช่นความคิดเนี่ย หรือข้อมูลข่าวสาร รูปรสกลิ่นเสียง เวลาเราปฏิบัติแล้วก็ไม่ค่อยมี เรื่องใหม่ๆมาให้จิตมันได้เสพ เพราะว่าเก็บตัวอยู่ในกุฏิหรือว่าอยู่ในวัด มันก็จะ หาทางออกด้วยการสำรอกเอา เรื่องราวเก่าๆออกมา เพราะให้เรา เห็นให้เรารับรู้ว่าเอ้ย เรา ยังจำเหตุการณ์นี้ได้หรือเนี่ยนะ สองสามขวบนี่ เหตุการณ์ก็ธรรมดาธรรมดาแต่มันก็โผล่ขึ้นมา อันนี้คงคล้ายๆกับวัวนะ วัวเนี่ยพอมันไม่มีหญ้าใหม่ มากินเนี่ยมันก็เอาของเก่าเนี่ย ในกระเพาะสำรอกออกมา มาเคี้ยวเรียกเคี้ยวเอื้อง เคี้ยวเอื้องคือการ เอาของเก่าหญ้าเก่านี่มา มันก็มีวิธีการสำรอกนะหญ้าเก่า จิตใจเราเหมือนกันนะพอมันไม่ได้เสพอารมณ์ใหม่ๆไม่ได้ไปพูดไปคุยกับใครไม่ได้เจอเรื่องอะไรใหม่ๆเจอแต่สิ่งซ้ำๆบรรยากาศสถานที่ซ้ำๆนะมันก็รู้สึกว่า ต้องหาอะไรมาเสพแทนก็เอาของเก่านี่แหละ ความทรงจำประสบการณ์เก่าๆนะเหมือนก็ถ่ายย้อนกลับ อันนี้มันเกิดขึ้นเหมือนกันนะกับคนที่ใกล้ตายเนี่ยในคนที่ อยู่ในระยะสุดท้ายเนี่ย พอใกล้ตายเนี่ย มันจะเกิดปรากฏการณ์หนึ่ง ที่เรียกว่า กรรมอารมณ์นะ จิตมันจะย้อนระลึกนึกถึงเหตุการณ์เก่าๆนะ เหมือนกับฉายหนังเก่าย้อนกรอกลับมา คนที่ หัวใจหยุดเต้นแล้วก็ ถูกช่วยฟื้นขึ้นมาหรือคนที่พยายามฆ่าตัวตายแล้วไม่ตายเนี่ย เราจะเล่าว่ามันมีประสบการณ์เนี่ย ซึ่งฝรั่งเรียกว่า life review life review คือการทบทวน ชีวิต แล้วจิตมันก็ คลายหรือว่าย้อนถอยหลังกลับไปสู่เหตุการณ์เก่าๆ พลั่งพลูมาตลอดทั้งชีวิตเลย แต่ว่าไอ้ตอนที่เราปฏิบัติภาวนาเนี่ยมันไม่ถึงขนาดนั้น แต่มันคล้ายๆกัน อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ ที่เกิดกับจิตใจของเรา ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรที่ ที่เสียหายอะไรนะ อาจจะเป็นความเพลิดเพลินด้วยซ้ำมันก็ได้ดูหนังเก่าๆแต่บางทีมันมี ประสบการณ์บางอย่างที่อาจจะทำให้เรารู้สึกแย่ เช่น ความคิดที่ไม่ดี นะ ความคิดที่ไม่ดี เช่นที่มันสะท้อนเห็นความเห็นแก่ตัว บางทีมันก็ สะท้อนเห็นถึงความอิจฉา นะ ความข่มเหงคะเนงร้าย ไอ้ที่เรียกว่ามิจฉาสังกัปปะเนี่ยความนึกคิดไปในทางกามความนึกคิดไปในทาง พยาบาทนะความคิดในทาง เอ่อ เบียดเบียนเนี่ยว่ามันออกมา โดยเฉพาะเวลาที่ ใจเริ่มสงบหรือมันไม่ค่อยมีความฟุ้งซ่านเนี่ยมันจะมีความคิดแวบออกมาแวบออกมา เป็นความคิดที่ไม่ดีเป็นความคิดที่ บางทีเรา เรียกว่าตกใจนะว่าทำไมเรามีความคิดแบบนี้ หลายคนก็รู้สึกแย่ว่าทำไมเรา มันมีความน่าเกลียดแบบนี้ ไม่เคยนึกเลยนะว่าทำไมเรามีความคิดชั่วร้ายแบบนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นธรรมดาที่เกิดขึ้นนะกับ ทุกคนเนี่ยที่ ปฏิบัติแล้วก็มาถึงจุดหนึ่งเนี่ย เพราะว่าไอ้ความคิดแบบนี้มันจะไม่หรือประสบการณ์นี้อาจจะไม่ค่อยเกิดขึ้นกับเรา หรือเกิดขึ้นแต่เราไม่สังเกตเพราะว่าเรา นะ ไม่ค่อยหันมาดูจิตดูใจ ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็อาจจะมีความคิดในทางเห็นแก่ตัวความคิดที่มีความโกรธแค้น นะความคิดที่อยากจะเอาเปรียบ แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็ไหลไปตามความคิดนั้น ไม่ทันได้เห็นมัน นะ อาจจะไหลไปชั่วครู่ชั่วขณะ นะแต่ไม่ทันสังเกต นะ แต่ว่าพอเราเนี่ยมาปฏิบัติเนี่ยมา มาดูจิตดูใจ นะ ไม่ใช่แค่เห็นกายนะแต่เห็นความรู้สึกนึกคิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะเห็นด้านมืดนะ ด้านลบนะของตัวเอง ซึ่งทำให้รู้สึกแย่ ว่าเรามีความคิดแบบนี้ด้วยหรือเรามีความชั่วร้ายแบบนี้ด้วยหรือ ที่จริงถ้าหากว่าวางใจเป็นนะ มันก็แค่สิ่งที่เกิดขึ้นในใจ สิ่งที่หลวงพ่อท่านสอนเนี่ยเห็นอย่าเข้าไปเป็นก็ดีรู้ซื่อๆรู้เฉยๆก็ดีเนี่ย มันจะช่วยทำให้เราเห็น ปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยด้วยใจที่เป็นกลาง แล้วเราก็รู้ว่าโอ้เรามี มันมีความคิดแบบนี้ในใจของเราด้วย คนที่วางใจไม่เป็นเนี่ยจะรู้สึก ตกตะลึงหรือว่ารู้สึกแย่กับตัวเองบางทีถึงขั้นเกลียดตัวเองนะ ว่าทำไมเรามีความคิดชั่วร้ายแบบนี้ ที่จริงมันไม่ใช่เรานะไอ้ความคิดนั้นไม่ใช่เรานะ ถ้ารู้จักเห็นไม่เข้าไปเป็นเนี่ยมันก็จะรู้ว่า ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเนี่ยมันไม่ใช่เรา นะ มันแค่เป็นความคิดที่ผุดขึ้นมาในใจและจิตของเรานะ มันก็สามารถจะคิดได้สารพัดคิดได้ร้อยแปด คิดในทางที่ดีก็ได้คิดในทางชั่วก็ได้ ลองสังเกตในเวลาเราฝันเนี่ยมันฝันสารพัดเลย ในยามนั้นเนี่ยสติเราอ่อนนะจิตมันก็คิดได้มากมาย ทั้งในทางที่ดีในทางที่ร้าย เราไม่อยากฝันร้ายมันก็ดันฝันนะ บางทีมันก็ฝันในเรื่องที่น่าเกลียดน่ากลัว อันนี้ถ้าเราเป็นผู้ดูนะ ไม่เข้าไปเป็นผู้เป็นเนี่ยมันก็ไม่ทุกข์ร้อนอะไรมันก็ทำให้เข้าใจ จิตใจ ของเราได้ดีขึ้นว่าเนี่ยมัน มันสามารถที่จะคิดได้ร้อยแปด หลวงพ่อท่านก็สอนนะว่าคิดดีก็ช่างคิดไม่ดีก็ช่าง อย่าไปเอานิยายอะไรกับมันอย่าไปเอาจริงเอาจังกับมัน ก็เป็นเพียงแค่ผู้ดูเฉยๆเหมือนกับเราดูละครเหมือนกับเราดู ตัวละครที่มันโลดแล่นนะ บนเวทีคือจิตใจของเรา แต่ถ้าว่าวางใจไม่เป็นนี่จะเครียดจะเสียใจนะ เราจะรู้สึกเกลียดตัวเองเลยในบางทีเลยรู้สึกเกลียดว่าทำไมเราคิดชั่วแบบนี้ทำไมเรา ร้ายกาจแบบนี้เพราะว่า มันไม่ใช่แค่คิดไปในทางกามไม่ได้คิดไปในทาง ลบทางร้ายเดี๋ยวบางทีมันคิดไปถึงขั้นนะตำหนิครูบาอาจารย์ นะ หรือว่าถึงขั้นนะ จ้วงจาบครูบาอาจารย์ นะหลายคนนี่ตกใจว่าเราคิดแบบนี้ได้ยังไง อันนี้ให้รู้ว่ามันธรรมดานะ มันไม่ใช่เราไอ้ที่คิดนั่นไม่ใช่เราไอ้ที่คิดนั่นมันเป็นใจ นะซึ่งมันสามารถจะคิดได้ร้อยแปด เราก็แค่ดู รู้ซื่อๆแล้วก็ยอมรับว่าเออมันมีความคิดแบบนี้อยู่ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งจีรังยั่งยืนนะ พอเราปฏิบัติไปเรื่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆ ไอ้ความคิดแบบนี้มันค่อยผุดค่อยๆโผล่มาน้อยลง แต่ถ้าเราวางใจไม่ถูกนะ เราจะพยายามกดข่มมัน พยายามกดข่มมัน ซึ่งยิ่งทำให้มันมีกำลัง แล้วมันจะคอยโผล่มารบกวนอยู่เรื่อยๆ ยิ่งกดข่มยิ่งห้ามมันมันยิ่งผุดยิ่งโผล่ นะ ลองสังเกตดู และยิ่งทำอย่างนั้นก็รู้สึกแย่กับตัวเองด้วย มีคนจำนวนไม่น้อยนะที่ ที่จริงก็ไม่ได้ปฏิบัตินะ แต่จะเป็นคนสนใจธรรมะ ชอบไหว้พระสวดมนต์ นะสนใจนะฟังธรรม มันจะมีความคิดหนึ่งเกิดขึ้นนะ เช่นความคิดในทาง คิดร้ายต่อพ่อแม่ นะ บางทีมีเสียงด่าพ่อแม่อยู่ในหัว นะเสียงด่าแบบ หยาบคายเลยนะ บางทีก็มีเสียงจ้วงจาบพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือว่าครูบาอาจารย์หรือพระที่ เป็นที่เคารพนับถือมันมีเสียงด่า ดังขึ้นมาในหัว แล้วคนเหล่านี้เนี่ยจะทุกข์มากเลย นะ ว่าทำไมเนี่ยเรามีความคิดที่ชั่วร้ายแบบนี้ และปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็คือพยายามไปกดข่มพยายามไปห้าม นะความคิดแบบนี้ไม่ให้เกิดขึ้นพอมันคิดขึ้นมาก็ไปกดข่มมันเอาไว้ แต่ยิ่งกดข่มมันมันก็ยิ่ง นะ ยิ่ง รบกวนแล้วก็รังควานมากขึ้น แล้วก็คิดไปในทางที่รุนแรงมากขึ้น บางคนรู้สึกแย่จนกระทั่งนะ นอกจากเกลียดชังตัวเองแล้วบางทีคิดอยากจะฆ่าตัวตายเลยโอ้โห ฉันนี่มันคิดแบบนี้ได้ยังไงทำไมถึงจะห้ามความคิดแบบนี้ได้ ห้ามเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่หยุด จนกระทั่งอยากจะ ทำร้ายตัวเอง เพราะรู้สึกว่าเรานี่เป็นคนสกปรกเหลือเกิน เรื่องแบบนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกใครนะ เพราะว่าอาย นะก็เอาแต่เก็บเอาไว้แล้วก็ทุกข์ระทม แต่ว่า อาตมาเนี่ยก็เจอคนที่มาปรึกษาเรื่องนี้อยู่บ่อยๆ ไม่ได้ปรึกษาด้วยตัวเองนะ เขาเขียนมาถามทางอีเมลบ้างทางโซเชียลมีเดียบ้าง คือไม่อยากเปิดเผยตัวตน รู้สึกอาย แล้วก็พบว่าเนี่ยคนที่คิดแบบนี้เนี่ยมีเยอะทีเดียว คนที่คิดแบบนี้เนี่ยหลายส่วนใหญ่จะคิดว่ามีแต่ฉันคนเดียวที่คิดแบบนี้ ที่จริงไม่ใช่นะ มีเยอะทีเดียว นะ อาจจะถึงหนึ่งในสิบนะหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะของคนที่สนใจธรรมะ และที่น่าสนใจนะคือมันมักจะเกิดขึ้นกับคนที่ค่อนข้างจะเรียบร้อย เคร่งครัด กับความถูกต้อง นะเป็นพวกที่ ค่อนข้างจะเข้มงวดนะกับเรื่องของ ธรรมะเรื่องของระเบียบเรื่องของ ความดีงามหรือมารยาท คนที่เอะอะมักเทิงนะหรือว่าคนที่เป็นพวกที่เกเรพวกเนี้ยไม่ค่อยมีความคิดแบบนี้รบกวน แต่เพราะพวกที่ถ้าเรียกง่ายๆคือพวกติดดีนะ มันจะมีความคิดแบบนี้รบกวนมากเลย ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะเพราะว่าคนที่ติดดีเนี่ย ยิ่งมีความคิดแบบนี้เนี่ยยิ่งทนไม่ได้ นะถ้ามันเกิดขึ้นในหัว ก็ยิ่งกดข่มมัน นะ เวลาเห็นคนอื่นทำอะไรไม่ดีก็อาจจะ ชอบตำหนิต่อว่า นะ แต่พอสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับจิตใจของตัวเองเนี่ย ก็ใช้วิธีเดียวกันคือนะคือว่าต่อว่าด่าทอตัวเอง กดข่ม ความคิดนี้ และธรรมชาติของจิตนะ ความธรรมชาติของความคิดและอารมณ์เนี่ยยิ่งไปกดข่มมันเท่าไหร่เนี่ย ก็ยิ่งต่ออายุให้มันยิ่งทำให้มันมีพลังมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็คือว่า อาการจะรุนแรงมากขึ้น นะ บางทีแค่เห็นหน้าพ่อแม่มันก็มีเสียงด่าแรงๆด่าดังๆเห็นครูบาอาจารย์ก็ เสียงด่าดังหรือว่าเวลากราบพระ เวลาสวดมนต์ก็จะมีเสียงแทรกขึ้นมาในหัว อาการนี้มันจะมากขึ้นเรื่อยๆนะถ้าว่าไปกดข่มมัน สิ่งที่จะมาแนะนำคือว่าอย่าไปสนใจมัน มันจะมันจะมีเสียงดังยังไงอย่าไปสนใจมัน อย่าไปคิดว่ามันคือเรา อย่าไปคิดว่าเสียงนั้นคือเสียงของเรา มันไม่ใช่เรา นะ จะเรียกว่ามันเป็น เป็น เป็นกิเลสก็ได้นะหรือเป็นมารนะมารนี่มันมีหลายชนิดนะ นอกจากเทวปุตตมารแล้วก็กิเลสมาร มารเนี่ยมันคอยขัดขวางคนไม่ให้ทำความดี ใครทำความดีมันก็พยายามขัดขวาง และวิธีที่มันขัดขวางก็คือ การมี การคิดไปในทางจ้วงจาบนะหรือว่ามีเสียงที่ รุนแรงหยาบช้าขึ้นมา เพื่อ ขัดขวางนะคนคนนั้นไม่ให้ ใฝ่ไปในทางธรรม อย่างที่เคยเล่านะว่าเวลามาเนี่ยมารบกวนไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นพระโมคคัลลานะ ภิกษุณี ภิกษุหรือว่าผู้ใฝ่ธรรมเนี่ย มันมารบกวนหลายอย่างนะ บางทีก็ ปลอมเป็นช้างเป็นงูใหญ่ให้คนกลัวหรือเกิดแผ่นดินไหว คนจะได้เลิกปฏิบัติหรือบางทีก็มาล่อหลอกชักชวน ให้เลิกทำความเพียร สิ่งหนึ่งที่ พระพุทธเจ้าแล้วก็ พระอรหันต์ทั้งหลายท่าน ท่านทำนะ แล้วก็แนะนำให้ทำก็คือว่า เพียงแค่ทักมันนะว่าเนี่ย มารเรารู้จักเจ้าแล้วนะ เจ้าอย่าคิดว่าเราไม่รู้จักเจ้า แค่นี้แหละมารก็ถอยหนีเลย คือไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องไปสู้รบตบมือกับมารก็แค่ทัก ว่าเนี่ยคือมาร นะเรารู้จักเจ้าแล้ว กับความคิดที่ จ้วงจ่าแบบนี้ก็เหมือนกันนะ เรามองว่ามันเป็นอุบายของมารก็ได้ ที่จะมาทำให้ เราเนี่ย ท้อแท้ในการปฏิบัติในการ ทำความเพียร ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะก็แค่ไม่ไปสนใจมันก็รู้ว่านี่เป็นอุบายของมาร จะมารบกวนฉันก็ว่าก็ช่างนะฉันไม่สนใจ นะ หรืออย่างน้อยเนี่ยก็ให้คิดว่าเนี่ยไอ้เสียงที่รบกวนเนี่ยมันไม่ใช่เสียงของมันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่เราที่คิดแบบนั้นนะมันเป็นใจมันเป็นกิเลสที่คิดแบบนั้น ถ้าไปคิดว่ามันเป็นความคิดของเราเนี่ยโอ้จะรู้สึกแย่เลยเกลียดตัวเองมากเลย แต่ถ้าว่าเราเพียงแต่ไม่สนใจมันนะ มันจะ มันจะยั่วจะจะยั่วเราเราอย่างไงเราก็ไม่สนใจ ปล่อยให้มันดังไป เมื่อคนที่มาด่าเราหน้าบ้าน แต่เราไม่สนใจเนี่ย นะเราไม่ไปต่อล้อต่อเถียงด้วย เราไม่ไปสู้รบตบมือด้วย เดี๋ยวไม่นานเนี่ยเสียงก็ค่อยเบาลงแล้วก็หายไป อาตมาก็แนะนำอย่างนี้นะกับทุกคนที่เข้ามาปรึกษานะ หลายคนก็บอกว่า พอทำแล้วมันดีขึ้น ใหม่ๆมันยากนะเพราะว่า อดไม่ได้ที่จะไปกดข่มมันอดไม่ได้ที่จะไปห้ามจิตไม่ให้คิด นะ แต่ว่ายิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ สิ่งที่หลวงพ่อแนะนำ พวกเราอยู่เสมอเนี่ยรู้ซื่อๆเนี่ยโอ้มันมาใช้กับเรื่องนี้ได้ดีเลย คือรู้นะ รู้ซื่อๆนะแต่ว่าไม่ไหลตามแล้วก็ไม่ไม่ไปกดข่มมัน จะเรียกว่าไม่สนใจมันเลยก็ได้ นะ พอทำนี้บ่อยๆบ่อยๆนะ ซึ่งต้องอาศัยสตินะ มันจะค่อยเสียงจะค่อยเบาลงเบาลงแล้วค่อยหายไป นั่นคำว่ารู้ซื่อๆเนี่ยรู้เฉยๆเนี่ยหรือการมีสติรู้ทัน อันนี้มันมีประโยชน์มากทีเดียว มันเป็นอุบายในการที่จะรับมือกับ ตัวกิเลสนะหรือว่ามารต่างๆที่มารบกวน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะมันก็เป็น ประสบการณ์นะที่เกิดกับจิตใจของพวกเราเวลาปฏิบัติ เวลามาสนใจธรรมะ เราก็ต้องเกี่ยวข้องกับมันให้เป็น โดยเฉพาะคนที่ติดดีเนี่ยนะ มันจะมี อาการแบบนี้มาคอยรบกวน ซึ่งที่จริงมันก็เป็น เป็นผลมาจากการที่ ชอบไปกดข่ม นะ ในความคิดที่ไม่ดี นะ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่รู้จักวิธีการรู้ซื่อๆรู้เฉยๆ แต่วิธีนี้แหละนี่มันจะช่วยให้ นะ ในความคิดในทางลบทางร้ายความคิดที่น่าเกลียดความคิดที่ลามก หรือความคิดที่ ชั่วร้ายเนี่ยมัน รบกวนจิตใจไม่ได้ อย่าไปคิดว่ามันเป็นเรานะ มันก็แค่สิ่งที่เกิดขึ้นในใจมันแค่อาศัยใจเราเป็นที่เกิด แต่มันไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียอกเสียใจหรือ โกรธแค้นเกลียดชังตัวเอง มันเป็นแบบฝึกหัดนะ ที่ ช่วยทำให้เราเนี่ยรู้จักจิตใจของ เราดีขึ้น คำนี้พุทธนี้นะกราบพระ